คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่การลองเสื้อผ้าหน้าผมเพื่อเปิดกล้องถ่ายทำละครเรื่องแอบรักออนไลน์ละครเรื่องใหม่ของผู้จัดแอนทองประสมซึ่งจะควบตำแหน่งนางเอกอีกหนึ่งคู่โดยแอนนั้นจะคู่กับปีเตอร์ส่วนหมากปริญประกบคู่คิมเบอรี่นอกจากนั้นก็จะมีนักแสดงอีกมากมายหนึ่งในนั้นคือตั๊กบริบูรณ์ซึ่งวันนี้มาในมาดที่หล่อบาดใจเจ
ฝากถ่ายผมด้วยนะฮะวันนี้ผมดูดีฮะฝากถ่ายผมด้วยแล้วตอนมาถ่ายผมนะฮะ มุมด้านซ้ายเท่านั้น เพราะว่าด้านซ้ายผมจะดูหล่อ
แอะ แต่ความหล่อ ก็ไม่ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงความเป็นตัวเองของตั๊กเลย คุณผู้ชมคะในละครเรื่องนี้หมากต้องรับบทเป็นแฟนเก่ากับจิ๊บปกฉัตร
เราเป็นแฟนกันใช่เปล่า ยังไงยังไง ทำไม่ค่อยเป็นเลยอ่ะ เกินอ่ะเกินอ่ะ กลัว
แอะแต่เป็นฝ่ายชายนะคะที่เขิน ส่วนผู้หญิงเนี่ยสบายสบาย ปลอบใจผู้ชายอีกต่างหาก เฮ้ย เจลังงง คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งนักแสดงในละครเรื่องนี้คือดีเจเอกกี้ซึ่งในเรื่องนี้จะต้องพลิกบทบาทเป็นผู้ชายแมนแมน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับนักแสดงมืออาชีพอย่างเอกกี้
หายใจไม่ทั่วท้องอะพี่แอ้ว
เอะ
ไงไม่รู้ ต้องแอปก็บอกให้แอปไง
เอะ
สั่นมากเลยอะ
เอะเอะ บ่นทุกลมหายใจ การเป็นผู้ชายมันยากขนาดนั้นเลยล่ะคะเอกกี้อิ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 
แต่ตายวิสาแต่
คุณผู้ชมคะแม้วันนี้จะเป็นวันลองเสื้อผ้าหน้าผมครั้งแรกแต่เจ๊ก็มั่นใจว่าละครแอบรักออนไลน์น่าจะเป็นละครที่สร้างเสียงฮาไม่ใช่น้อยเพราะแค่วันลองชุดยังฮาไม่หยุดหย่อนกันขนาดนี้
ท่านผู้ชมครับราศีใดในที่ ตั้งวางมาแน่นะ มากี่ท่านครับผม สองท่านเหรอฮะ รับเป็ดแบบหนังกรอบๆไหมครับ วิวาห์อลเวง แสดงโดยบุ๋มปนัดดา โอลิเวอร์บีเวอร์ และคุณเปียกประวันรัตน์
เอ๊ะโทษนะคะ ตกลงวันนี้มานัดลองเสื้อผ้าละคร หรือมาถ่ายซิทคอมกันแน่คะเนี่ย คุณผู้ชมคะแม้ว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับการปล่อยมุก แต่ก็ไม่มีใครอีกแล้วที่จะดูมีความสุขเท่าผู้ชายคนนี้
ไม่ได้เจมส์บอนด์ ไม่ได้เจมส์บอนด์นะมือบอล
เอ่อ
ขอแซ่ให้แอนสักอันได้ไหม ใช่เลยอ่ะ
แม่ ยิ้มทั้งวัน เอ๊ะปีเตอร์คะ คนกำลังจะเป็นพ่อคนอารมณ์เขาดีกันแบบนี้ทุกคนไหมคะเนี่ย
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไร